คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว Revo GR Sport นะครับคันนี้ปี 2023 นะครับวันนี้ลูกค้ามาติดตั้งงานฝาปิดท้ายกระบะกับเรานะครับ เป็นของแบรนด์ Roller Master นะครับเป็นแบบแมนนวล รุ่นนี้ขายดีมากนะครับ ลูกค้า Revo คันนี้นะครับก็เลือกใช้แบรนด์ Roller Master นะครับเพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ใช้งานง่าย วัสดุแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูงานกันนะครับคันนี้มีเพิ่มเติม central lock ฝาปิดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูงานนะครับ อันนี้เป็นเนื้องานนะครับ อันนี้คือเรา test น้ำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ว่าน้ำไม่มีรั่วไหลนะครับ เดี๋ยวให้ช่างนุ test การใช้งานให้ดูครับ โอเคครับ อันนี้คือล็อกอยู่ เราใช้ central lock กุญแจรีโมทเดิมรถได้เลยนะครับ ในการเปิดปิดฝากระบะท้าย โอเค เวลาเราจะใช้งานเราก็ปลดล็อก แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะผลักไปได้เลย ตัวนี้น้ำหนักเบาไหมครับ
เบาครับ
เบานะโอเค เวลาเราจะปิดเราก็ดึงปิด ปืดอย่างนี้ แล้วก็ล็อกนะครับ อาจจะสังเกตว่าตรงนี้มีกุญแจให้สามารถขันล็อกได้ด้วยนะครับสองฝั่งเลย นี่นะครับปึ๊บ ตรงนี้ข้างในเรามีเจาะรูระบายน้ำทั้งหมด 4 จุดใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ได้เจาะตัวรถเนาะ เจาะแม็กไลเนอร์นะครับ เจาะแม็กไลเนอร์คือไอแผ่นดำๆให้น้ำมันไหลไปลงรูระบายน้ำเดิมของรถเนาะ เดี๋ยวเราจะ test น้ำให้ดูนะครับว่ามีน้ำหยดไหมนะครับ เพราะว่าก่อนส่งงานทุกคันนะครับ เราก็จะ test น้ำให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าให้มั่นใจว่าน้ำไม่รั่วไหลนะครับ จริงๆฝาปิดท้ายกระบะพวกนี้ เวลาเจอฝนนะครับ หนักๆเนี่ย น้ำไม่หยดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ไม่มีน้ำหยดนะครับ อันนี้คือจำลองฝนตกนะครับ ไม่มีน้ำหยดเลยนะครับ เพราะนั้นสบายใจได้นะครับ ในการใช้ฝาปิดท้ายกระบะว่า ของที่อยู่ด้านในจะไม่มีเปียกนะครับ เป็นไงเพื่อนๆใช้งานง่ายไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Mountain Top Roller Master หรือ Hammer หรืองานฝาปิดท้ายกระบะรุ่นไหนๆก็ตามนะครับ ก่อนส่งมอบงานพวกเราแต่งรถเชียงรายก็จะทดสอบน้ำให้กับลูกค้าเพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่มีน้ำรั่วไหลนะครับ หรือถ้าเราเจอจุดรั่วซึมนะครับ มันจะไม่ไหลจอกๆหรอก ถ้าเราเจอจุดรั่วซึมเราก็จะซีลให้นะครับโอเค เดี๋ยวเราให้ดูการใช้งานอีกทีนุอ่ะ ปิดป้าบ ล็อก ปึ๊บล็อกแล้วอันนี้คือล็อกแล้วนะครับการล็อกฝาท้ายก็ป้องกันการโจรกรรมไฟท้ายด้วยนะครับ เปิดเลยครับปึ๊บ เรียบร้อย เปิดปิดได้สบายมือนะครับผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีไม่หนักนะครับลองเปิดปิดดูครับ ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อก ด้าน น้ำหนักเบานะครับ ตัวแผ่นข้างบนนี่ก็เป็นอลูมิเนียม coating ด้วยสีดำนะครับแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักข้างบนเนี่ยรับน้ำหนักได้มากกว่า100กิโลนะครับคนขึ้นไปยืนได้ลองขึ้นไปยืนไหมนุ <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆงานฝาปิดท้ายแบรนด์ Roller Master นะครับผมรับรองนะครับแต่งรถเชียงรายรับรองเลยว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเพื่อนๆถ้าอยากติดตั้งฝาปิดท้ายกระบะต้องหามืออาชีพนะครับในเชียงรายเราทำฝาปิดท้ายกระบะหลากหลายแบรนด์มากสามารถปรึกษาพวกเราได้นะครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรมาปรึกษาเรื่องเทคนิคการติดตั้งเทคนิคการใช้งานก่อนได้นะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้มีความรู้เพียงพอก่อนที่จะเสียตังค์อัปเกรดงานนะครับ ไม่ว่าจะทำกับเราหรือจะทำกับร้านไหนก็อย่างน้อยก็จะได้มีพื้นฐานความรู้นะครับก่อนที่จะเสียเงินอัปเกรดงานใดๆก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจพวกเราลูกค้ามาจากพะเยาเลยนะครับให้เราอัปเกรดงานฝาปิดท้ายให้นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับในงานอื่นๆสวัสดีครับ